พยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม 66 ค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 24 มีนาคม 66 นี้นะคะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ซึ่งก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแล รักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดค่ะ รวมถึงระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ และทะเลอันดามัน จนทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ซึ่งจะมีในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 มีนาคม 66 นี้ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ซึ่งก็จะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ในส่วนของภาคอื่นๆนะคะ ก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ